สวัสดีด้วยค่ะ เดี๋ยวนะแม่หามุมแป๊บหนึ่ง พาเพื่อนๆมาอยู่กับน้องเป็ดน้องไก่ ถ้าใครเข้ามาแล้วเนาะแนะนำชื่อเล่น พี่แม่มืดไปไหม ฝั่งนี้สว่างขึ้นไหม แต่ว่าอยากให้เห็นน้องเป็ดน้องไก่ไง เดี๋ยวขอหมุนหามุมแป๊บหนึ่งเนาะเพื่อนๆ ขาตั้งพิการ <laughs> ขาตั้งพิการอะ แบบนี้ไหม แบบนี้ไหมแล้วก็เราก็มายองยอง นั่งยองยองให้เห็นน้องเป็ดน้องไก่ โอเคไหมอ่ะหน้าขแมมืดไปไหม <laughs> กล้องสดของiPhone สู้อะไรนะสู้ ซัมซุงไม่ได้ซัมซุงเขาจะสวยๆเนาะ วันนี้ไม่มีคลิปมาฝากนะ ค่ะมองเข้ามาแล้วทักทายแนะนำชื่อเล่นมาได้เนาะให้พี่ขแมเรียกถูกเนาะ เยาวรัตน์สวัสดีค่ะมืดเนาะมืดนะหมุนก่อนถ้างั้น ถ้าพี่แม่หมุนอะจะไม่เห็นน้องไก่ละจะไม่เห็นน้องเป็ดน้องไก่ละ น่าจะดีขึ้นนิดหนึ่งแต่ว่ามันคนมันดำอะ <laughs> คนมันดำมันก็จะมืดมืด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ ต้องไปนั่งยองๆกับพื้นไหม แบบนี้น่าจะโอเคขึ้นไหม สงสัยพี่แม่ต้องนั่งกับพื้นกับน้องเป็ดน้องไก่นะนี่ พี่แม่จะมานั่งใกล้ๆน้องเป็ดน้องไก่นะ นั่งกับพื้นเลย <laughs> นั่งดมขี้น้องเป็ดน้องไก่โอ้ยเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูเนาะเขาเรียงหน้ากระดานเรียงแถวกันเดี๋ยวพี่แม่มาทักทายเนาะเดี๋ยวขอหาที่ตั้งกล้องก่อน ขอวางกล้องก่อนเพราะว่าน่าจะได้ชัดๆสงสัยต้องจับตลอดเวลาเพราะว่าขาตั้งกล้องพิการละยังไม่ได้ไปถอยใหม่ พี่ไมเคิลบอกว่าถอยให้แล้วแต่ว่าเขายังไม่มาส่ง วันนี้อากาศดีไหมคะวันนี้ มันไม่มีแดดมันก็จะหนาวๆสำหรับพี่แม่เดี๋ยวหันให้ดูลูกๆก่อนนะ เห็นไหมเขานั่งเรียงหน้ากระดาน <laughs> เรียงหน้ากระดานกัน น้องเป็ดอ่ะเขาจะเป็นเด็กดีแต่ว่าน้องไก่เขาจะขี้ดื้อชอบไปเขี่ยเป็นนิสัยของน้องไก่เนาะเขาจะชอบเขี่ยอาหารน้องเป็ดอะไรเงี้ย กลับมาที่หน้าพี่แม่เนาะเดี๋ยวจะทักทายเพื่อนๆด้วย กลับมาที่หน้าพี่แม่ค่ะขอมาอ่านข้อความเลย เยาวรัตน์พี่แม่ทักทายไปแล้วเนาะไม่บอกเขินสวัสดีค่ะ น้องเบนสวัสดีค่ะอ้าวกิกกี้มาสวัสดีค่ะกิกกี้ พี่แม่ทำไข่ทอร์นาโดไม่สำเร็จพี่แม่ก็เลยมาไลฟ์แทนเนาะ092สวัสดีค่ะแนะนำชื่อเล่นมาด้วยเนาะรัชดาพรสวัสดีจ้าพี่ขแม่เนาะ อยู่ดี อยู่ดีเนาะพี่แม่ตอบไปแล้วเนี่ย <laughs> อากาศประมาณนี้เลยเนาะTTK สวัสดีค่ะน้องฟ้าสวัสดีค่ะน้องบูนบูนหรือบูม <laughs> บูนหรือบูมสวัสดีค่ะพี่แม่ ทำไข่เนาะคนอะไรอะทอดไข่ไม่สำเร็จ อังคณาสวัสดีค่ะเนาะโอ้ย มีเด็กๆอยากออกกล้องนะเนี่ยเด็กๆอยากออกกล้องตื่นเต้นพี่แม่ทำอะไรวะเด็กๆบอก พี่แม่มาอัปเดตด้วยเหมือนกันเนาะว่าเพราะว่าเพื่อนๆก็ยังถามมาเรื่อยๆแต่พี่แม่ไม่ได้รำคาญนะแต่พี่แม่ก็พยายามชี้แจงเนาะชี้แจงว่าเอ้ยทำไมพี่แม่ไม่ออกไปข้างนอกทำไมไม่มีคลิปเก็บผลไม้ปีเนี้ย <laughs> เพราะว่าสถานการณ์ฝั่งอังกฤษไม่ค่อยโอเลยนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวหายอดให้ดู จำนวนคนเสียชีวิตเยอะเยอะนะถ้าเทียบกับประเทศอื่นเนาะน่าจะอยู่ ลำดับที่3คนเสียชีวิตอยู่ที่ 20,000 กว่าเนาะเดี๋ยวพี่แม่ขอดูยอด ที่แท้ทรูให้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาอ่านข้อความนะ ไปที่ลงทุนแมนเนาะเขาจะมียอดสถิติ ของแต่ละประเทศเนาะ อัปเดตวันนี้เลยเมื่อ7ชั่วโมงที่แล้วนะ อันดับแรกก็จะเป็นอเมริกาเยอะสุดเนาะแล้วก็รัสเซีย ติดเยอะอันดับที่2แล้วก็อันดับที่3ก็คือจะเป็นอังกฤษแต่ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ โอ้ยไม่ได้ให้เพื่อนๆได้ดู คือรัสเซียเขามีมันกลับด้านไหมคะกลับด้านไหมคือรัสเซียเขามีคนติดเชื้อเยอะก็จริงแต่ยอดคนเสียชีวิตเขาอะหลักพันเอง เดี๋ยวนะรัสเซียติดเชื้อ 206,000 คนเสียชีวิต 2,500 อ่ะมาดูอังกฤษนะอังกฤษคนติดเชื้อ 250,000 คนเสียชีวิต 34,000 อ่ะทำไมมันแตกต่างกันขนาดนั้น <laughs> อันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุว่าคลิปเนี้ยเอ้ยไม่ใช่คลิปเนี้ยปีเนี้ยจะยังไม่มีคลิปเก็บผลไม้เนาะก็จะมีแค่หลังบ้านขแมแค่เนี้ยซึ่งหลังบ้านอ่ะมันไม่ได้มีที่เยอะอะไรมากมายเนาะขนาดว่าผักที่ขแมปลูกก็ยังจะ ปลูกเบียดกันอะไรเงี้ยเนาะ ทีเนี้ยมาขออ่านข้อความให้ทั่วถึงกันเลยเนาะ ปวรเดี๋ยวนะ <laughs> ปวรปรัดเหรอคะถ้าเขาไม่ออกเสียงผิดขออภัยนะสวัสดีค่ะ น้องฟ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิมสวัสดีค่ะตอนนี้ที่นี่กี่โมงตอนนี้ที่นี่บ่ายโมงเนาะเวลาต่างกัน7 ชั่วโมง เฮ้ยจริงเหรอกิกกี้เสียงเด็กๆเจียวจ้าวเมื่อกี้เด็กๆจะวิ่งเข้ากล้อง อะไรนะน้องจอยพิมพ์มาใหม่เนาะที่ชื่ออะไรนะ <laughs> ภาษาวัยรุ่นมากเนาะรินระดาสวัสดีพี่ขแม สวัสดีพี่ขแมเนาะมาทันค่ะมีปุ่มกดหัวใจไหมคะกดหัวใจรัวๆค่ะ กิกกี้แซวใช่ไหมมันไม่ใช่ไลฟ์ฝั่งไอ้นั้นน่ะมันไม่ใช่ฝั่ง Facebook เนาะมันจะมีปุ่มกดหัวใจให้แต่ว่าฝั่ง YouTube ไลฟ์ก็ มีโฆษณาผ่านเนาะ ขอบคุณมากค่ะช่วงนี้ดูแลตัวเองเอ้าเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเลยเด็กๆอ่ะ เด็กๆตัวใหญ่มากอ่ะแล้วพี่แม่ยังจะเรียกเขาเด็กๆอีกไหมอ่ะ ไอ้ your baby <laughs> ตัวใหญ่สุดตัวใหญ่สุด มีเพื่อนๆแนะนำพี่ขแมมาว่าอย่าไปตั้งชื่อให้น้องเป็ดพี่แม่ก็ไม่รู้ว่า เขามีอะไรนะเขาถือหรือว่าเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวแรกสุดตัวใหญ่สุดจะชื่อ Squeezy เนาะใหญ่มากอ่ะอันเนี้ยจะเป็นเป็ดแบบพันธุ์ปักกิ่งเนาะน้องเป็ดมีอายุได้1 เดือนเต็มเนาะเพื่อนๆแต่ว่าน้องไก่ มาที่พี่ขแมน้องไก่มีอายุได้1 เดือนกับอีก1 อาทิตย์เนาะน้องไก่เขาคลอดไวกว่าเนาะ <laughs> แม่เรียกเด็กๆเสร็จแล้วอ่ะเด็กๆเด็กๆอะไรตัวโตไวมาก ตัวโตไวมาก วันนี้ท้าให้เพื่อนๆกลับไปทำเมนูไข่ทอร์นาโดเนาะว่ารอบแรกจะสำเร็จไหมแม่ใช้ไข่หมดไป1แผงยังไม่สำเร็จก็เลย อ่ะงั้นออกมาไลฟ์เลย <laughs> ออกมาไลฟ์เลยทำคลิปไม่สำเร็จ ขาตั้งพิการนะแม่ก็คือใช้มือช่วยถือเนาะเพื่อนๆยกเยกบ้างอย่าว่ากันนะ ตัวเร็วมากตัวเร็วมากเป็ดพันธุ์ปักกิ่งเขาจะตัวใหญ่ กีบเขาจะเป็นสีเหลืองแล้วก็ขนเป็ดเนาะเขาจะเป็นสีขาวแล้วก็มันจะมีเป็ดธรรมชาติเป็ดธรรมชาติที่อังกฤษอะเจอได้ทั่วไปเลยแล้วก็ หลังคาของมาเมียเขาจะมีเป็ดบินมาทุกปีเนาะ เพราะว่าที่ป่าจะมีแม่น้ำด้วยก็เลยจะมีเป็ดธรรมชาติซึ่งเจอได้ทั่วไปเนาะที่อังกฤษ แม่เห็น ครั้งแรกแม่งงมากเฮ้ยทำไมเขาไม่จับเป็ดไปทำกับข้าวอะ มันตามคลองตามสวนสาธารณะหุ้ยเป็ดเต็มไปหมดเลยนะแต่เขาไม่จับกันนะ เขา ช่วยกันดูแลแล้วก็พวกกระรอกกระต่ายเยอะมากเนาะเขาจะ เรียกเป็นสัตว์สงวนไหมอ่ะเขาไม่ให้จับเขาไม่ให้อะไรอะเนาะ ต้นหอมสวัสดีค่ะรุ้งนภาสวัสดีค่ะ <chuckles> ใครมีคำถามระหว่างนี้มาได้เลยเนาะแต่พี่แม่ก็มาสั้นๆอยู่แค่นั้นแล้วก็ ทำไข่เจียวไม่สำเร็จเราก็ต้องไปดูผักต่อเนาะก็เลยอ่ะงั้นมาไลฟ์ก่อนอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าจับผิดกฎหมายไหมเขาก็จะไปบอกตำรวจอะเนาะ <laughs> แต่ว่าอย่าง ตามที่แบบลับหูลับตาคนอะ มันไม่มีคนจับจริงๆแต่ว่าอย่างพวกไก่ป่าอะไรเงี้ยเนาะคือพี่แม่ทำงานร้านอาหารแล้วก็มันจะมีไก่ป่าตายตามถนนหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครมาเอาไปนะคือ เขาคงถอนขนอะไรไม่เป็นด้วยก็คือเขาก็ไปซื้อตามห้างเอาก็จะง่ายกว่าอะไรเงี้ย มันจะมีพวกสัตว์ป่าที่แบบขนาดป่าแถวบ้านพี่แม่เป็นแค่ป่าเล็กๆอ่ะก็ยังมีกวางนะมีหมูป่าอะไรเงี้ยคือไม่ได้ป่าลึกป่าทึบนะแต่มันก็ยังมีสัตว์พวกนี้เนาะ <chuckles> อะไรมาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆน้องเป็ด คลอดมาเอ้ยเรียกเป็นฟักเนาะน้องเป็ดฟักมาเยอะกว่า ก็คือมาเดี๋ยวนะไข่จะมาทั้งหมด6ฟองเนาะน้องไก่ก็คือ6ฟองน้องเป็ดก็คือ6ฟอง น้องเป็ดเขาฟักมาทั้งหมด5ฟองเลยนะ ฟักเยอะกว่าซึ่งเป็ดเขาจะใช้เวลาในการฟักเนาะนานกว่าน้องไก่น้องเป็ดจะใช้เวลาฟักอยู่ที่ประมาณ28วันแต่ตัวแรกเนาะสควีซี่มาตัวแรกก็คือมาวันที่26เนาะเพื่อนๆ มาฝั่งนี้ต่อแม่จะได้อ่านข้อความไปด้วยเนาะ <laughs> ทุกคนน่ารักดี เรียกเป็นคนเลยใช่ไหมศิรพัฒน์สอน เรียกเป็นคน <laughs> เรียกน้องเป็ดเป็นคนเลยใช่ไหมกิกกี้ว่าอะไรคะกิกกี้ตัวโตมากค่ะน้องเป็ดเนาะใช่พี่แม่ว่าวอีสานได้บอพี่แม่พูดเขมรเขมรก็คือภาษาอีสานอย่างหนึ่งนะแต่ว่า มันจะมีแค่ไม่กี่จังหวัดที่พูดเนาะก็จะมีสุรินทร์ศรีสะเกษ บุรีรัมย์แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นอะไรนะ จังหวัดใหม่จังหวัดอะไรนะเจ้าพระยาเอ้ยอะไรนะ ตาเอ้ยขออภัยจำชื่อจังหวัดใหม่ไม่ได้เนาะพี่แม่มาอยู่อังกฤษได้ย่าง9ปีเนาะบางทีคือฝั่งเมืองไทยเขาอัปเดตแล้วพี่แม่จำไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นอำเภอที่จังหวัดของตัวเองที่เขาอัปเดตพี่แม่จำไม่ได้นะ บ้านพี่ขแมทำอะไรเหรอคะ พี่ขแมเอาแค่พี่ขแมก่อนเนาะ พี่ขแมทำ YouTube พี่ขแมมีสอนทำ YouTube พี่ขแมมีปลูกผักไว้กินเอง แล้วก็ ฝรั่งก็คือเขาเป็นพวกแบบดูแลระบบไอทีของบริษัทเนาะ เจ้านายเขาก็คือเป็นบริษัทจากอิตาลี เขาสามารถทำงานจากที่บ้านได้เนาะ แต่ว่าณตอนนี้นะพี่แม่มาอัปเดตแบบผู้ใหญ่หน่อยนะ เด็กๆฟังไปด้วยนะ ณตอนนี้รัฐบาลเขาประกาศให้ ทุกคนเนาะกลับไปทำงานได้แล้วเนาะ ก็คือถ้าใครที่ สามารถกลับไปทำงานได้ให้กลับไปเนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่รันอะนึกออกไหม <laughs> เวลาไม่มีแผนกผลิตอะไรเงี้ย มันก็จะไม่มีของส่งมาให้เราได้อุปโภคบริโภคเนาะ เขาก็เลยประกาศให้ พนักงานกลับไปทำงานได้แล้ว แต่ทีเนี้ย พี่แม่มาพูดแบบแนวผู้ใหญ่ได้ไหม <laughs> ทีเนี้ยพี่แม่ก็จะมาบอกว่าเฮ้ย new normal ซึ่งแบบ เหมือนกับว่าอะไรที่เปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็มันเขาเรียกอะไรอะ มันไม่กลับไปเหมือนเดิมเนาะ พอนึกออกไหม ก็คือเขาประกาศให้กลับไปทำงานได้ก็จริง แต่ว่าสถานการณ์ไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่า หลายคนก็คือ ทำงานจากที่บ้านแล้วก็ ถ้าไม่กลับไปทำงานได้ไหมก็ได้เนาะ เพราะว่าเขาทำงานออนไลน์นั่นเอง แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะทำงานจากที่บ้านได้เนาะ พี่แม่รู้ภาษาลาวไหม พี่แม่ฟังได้ <laughs> พูดเสียงดัง ลูกๆตกใจเวลาพี่แม่จามทีพี่แม่จามแบบดังมากแบบเด็กๆกระโดดอะ <laughs> ประมาณนั้นเลย พี่แม่ฟังออกแต่พูดไม่ได้เนาะ ขอบคุณมากค่ะ พระนิดา น้ำยืน อุบลก็พูด อ๋อ แสดงว่าเขมรอพยพ <laughs> เขมรอพยพไปทุกทิศทั่วไทยก็เลยมีเขมรด้วยเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ เพียว เพียว PURE เพียวเนาะ เพื่อนๆตามไปดูช่องน้องเพียวได้นะ เนาะ เอาเป็นว่าวันนี้เรามีคำถามอะไรกันไหม พี่แม่มาอัปเดตแล้วก็ได้พูดคุยทักทายกันเนาะ พี่แม่ชอบกินอะไรคะ พี่แม่ชอบกินเป็ดย่าง <laughs> เด็กๆวิ่งหนี <laughs> พี่แม่ชอบกินเป็ดย่าง เด็กๆวิ่งหนี <laughs> เดี๋ยวนะ อย่างปีที่แล้วเนาะ อย่างปีที่แล้วอ่ะ พี่แม่ปลูกแตงดกมาก เยอะมากที่เนี่ย พี่แม่ปลูกมาได้เดือนกว่า แล้วก็ย้ายผักออกมาปลูกด้านนอกเนาะ แต่ปีเนี้ยมันอากาศค่อนข้างจะแปรปรวน ผักพี่แม่ตายเรียบ <laughs> ย้ายมาไว้ด้านนอก ผักตายเรียบไป2รอบแล้วก็เลยเนี่ย พี่ไมเคิลเขาก็เลยขุดเจาะอุโมงค์เนาะ ที่จะให้พี่แม่ได้มีที่ปลูกผักเพิ่มนั่นเองเนาะ วันนี้เรามา สั้นๆได้ทักทายกัน แล้วก็ มีเพื่อนๆที่แบบอยากให้พี่แม่ออกมาไลฟ์เนาะ ก็ประมาณนี้พี่แม่ก็จะมาเดือนละครั้ง แล้วก็เวลามีคำถามอะไรสามารถฝากคำถามมาได้เลย พี่แม่ก็มารอรวบตอบทีเดียวเดือนละครั้งอะไรอย่างนี้เนาะ ที่นี่ปลูกข้าวได้ไหมคะ ข้าวของเมืองนอกเนาะ พี่แหม่มหวัดดีจ้า พี่แหม่มคนสวยของน้อง ใครยังไม่ได้ไปติดตามเพจพี่แม่อะมันจะได้เห็นรูปภาพเก็บตกสวยๆจากคลิป <laughs> รูปฮาๆจากคลิปก็มีอะไรอย่างนี้เนาะ เมืองนอกที่อังกฤษเนาะ ฝรั่งเขาจะกินขนมปังเนาะ เขาจะไม่ได้กินข้าวสวยเหมือนเรา เขาก็เลยปลูกเป็นข้าวบาเล่เนาะ เดี๋ยวพี่แม่ อัปเดตอัพรูปเก่าๆให้ดูด้วยเนาะ ซึ่งมันมีรูปเยอะมากวิวสวยๆเยอะมากบ้านนอกเนาะ สวยจริงๆนะ ไม่ค่อยได้อัพ เพิ่งมาปั่นเพจช่วงหลังเองเนาะ ตามไปดูนะ เพจของพี่ขแมปลูกเองปรุงเอง Aquaponics พี่แหม่มอะตามให้กำลังใจที่เพจน้องทุกเมนทุกโพสต์ <laughs> ขอบคุณพี่แหม่มมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะมง แนะนำชื่อเล่นมาหรือยังพี่แม่จำไม่ได้ ยิ่งแบบไม่มีโลโก้รูปหน้า <laughs> ยิ่งจำไม่ได้เลย พี่แม่จะปลูกสตรอเบอรี่ไหม พี่แม่มีปลูกสตรอเบอรี่นะ มันจะมีสตรอเบอรี่ที่พี่แม่เพาะจากเมล็ดเนาะ อันนั้นจะเป็นสตรอเบอรี่สีขาว เดี๋ยวพี่แม่อัปเดตล่าสุดเพิ่งวันสองวันที่ผ่านมานี่เองเนาะ ก็คือเขาเริ่มโตแล้วก็ จะแยกเขาไปปลูกลงน้ำทีเนี้ยเขาจะเริ่มโตไวแล้วเนาะ ตอนแรกที่เพาะเป็นแบบเส้นด้ายเล็กมาก ปลูกยากมาก เพาะจากเมล็ดปลูกยากมาก พี่แวะนะแวะทำไมได้ตามมาดูค่ะแม่ เพื่อนๆฝากกดติดตามเนาะช่องนะแวะด้วยนะนะแวะเจแปนทำอาหารญี่ปุ่นง่ายๆ ใช้วัตถุดิบน้อยเนาะ พี่แม่ยังชอบไปดูเลย ช่องนะแวะนะเพื่อนๆเนาะ สรยาสวัสดีค่ะ <laughs> ตามมาให้กำลังใจค่ะแม่ แม่มาได้สักครู่แล้วก็ทำคลิปไข่เจียวไม่สำเร็จ คนอะไรทำไข่เจียวไม่สำเร็จ แม่ก็เลยมาไลฟ์ดูเด็กๆไม่กลัวค่ะแม่เลยนะเพื่อนๆ เด็กๆมาอยู่ตรงเนี้ย นี่ น้องเป็ดเขาน่ารักเพื่อนๆน้องเป็ดน่ารักแต่ว่าน้องไก่เขาจะ ชอบเขี่ยเนาะนิสัยน้องไก่ชอบเขี่ยเวลาน้องไก่ตื่นนะ ลงจากบ้านของเขาเสร็จเดี๋ยวพี่แม่กลับให้ดูเนาะ เนี่ยเวลาน้องไก่เขาตื่นมาตอนเช้าเขาก็ลงมาละลงมาจากบ้านเขาเนาะลงมาเสร็จเขาก็จะมาเขี่ยคุยอะไรนะที่บ้านของน้องเป็ดเนาะนี่ค่ะ แล้ว เดี๋ยวพี่แม่พาเดินไปดูอันนั้นแล้วมัมมี่อ่ะมัมมี่ก็ขำมาก มัมมี่ไม่อยากให้น้องไก่มารบกวนน้องเป็ดอะไรเงี้ยเขามีปืนฉีดน้องไก่ ยืนเล็ง อ่ะพาไปดู เอ้ย มัมมี่อ่ะเป็นแม่ของน้องเป็ดน้องไก่เพราะว่าแม่ไม่ได้ให้อาหารเลยมัมมี่ดูแลตลอดอ่ะ เนี่ยเขามีปืนฝั่งโน้นเห็นไหม มัมมี่ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยืนเล็งรอยิงน้องไก่ แม่ก็งงมากเอาปืนมาทำอะไรเนี่ยมันเป็นปืนยิงน้ำอ่ะเนาะ กระบอกน้ำ ปืนฉีดน้ำโอ้ยกว่าจะเรียกถูก น้องไก่อ่ะ มันอันเนี้ยเขาชอบเขี่ยแล้วมันอันเนี้ยมาเขี่ยอาหารน้องเป็ดออกจากถ้วยอะไรเงี้ยเนาะมันก็เปลืองอาหารนะ โอ้ประมาณเนี้ยเดี๋ยวพี่แม่อ่านข้อความแป๊บนึง Channel โอชิสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะน้องจอยทันค่ะ ฝั่งนี้ลมวันเนี้ยลมไม่ค่อยแรงค่ะกิกกี้ น้องแคทดีน้องแคทดี้เหรอ แคตตี้สวัสดีค่ะ โอเคโอเคน้องฟ้าสวัสดีค่ะพี่แม่รักเป็ดตัวไหน น้องแม่พี่แม่รักเป็ดตัวไหน แล้วก็ชอบผลไม้อะไรหนูชอบตระกูลเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่ดีหมดเนาะเนี่ย พี่แหม่มบอกว่าวันเนี้ย ทันวันนี้ทันเสียดายเนาะปีเนี้ยไม่ได้เก็บผลไม้กินพี่แหม่มรอดูเนาะอ่ะเดี๋ยวกลับมาที่หน้าค่ะแม่ เรารอลุ้นกันเนาะว่า พี่ตุยนุ้ยเองสวัสดีจ้ะรอลุ้นกันเนาะทุกคนว่าประมาณปลายปีอะ ประมาณปลายปีจะหมายถึงว่าโควิดเขาจะไปไหมจะดีขึ้นไหมเนาะถ้าดีขึ้นประมาณปลายปีถ้าเป็นยังเดือนตุลาอะไรเงี้ยก็จะยังมีอะไรนะ แอปเปิลเยอะๆอ่ะที่พี่แม่ถ่ายคลิปให้ดูอันนั้นอ่ะเยอะมากเนาะ ฟาร์มที่พี่แม่ไปก็คืออยู่ใกล้บ้านเองนะประมาณ10 นาทีเองอันนั้นแอปเปิลเยอะมากแต่ว่ารอดูเนาะว่าเขาให้ออกจากบ้านได้ไหมเนาะ ตอนนี้ที่อังกฤษน้องเพียวเนาะตอนนี้ที่อังกฤษ บ่ายโมงกว่าเนาะ รอวัคซีนอยากให้ค้นพบไวๆ อ๋อพี่ตุ้ยนุ้ยฝั่งเนี้ยเขา คือเขาไม่ได้เลือกปฏิบัติเนาะทุกคนเนาะคือเขาแบบ ให้คนที่เป็นเนาะ <laughs> อยู่ข้างหลังให้คนที่เป็นอะอยู่รักษาตัวเนาะกักตัวรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านเนาะแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยแล้วก็พอไปถึงมือหมอจริงๆเนาะอันนั้นคือหมายว่าอาการมันไปแล้วอะมันไม่ทันการแล้วอะเนาะมันก็ส่วนใหญ่ก็คือก็เสียชีวิตที่เนี้ยยอดจริงๆเนาะยอดจริงๆที่ เวลาเขารายงาน ไปเนาะมันจะไม่ใช่ยอดเสียชีวิตจริงๆเนาะเพราะว่าคนเสียชีวิตอันนั้นน่ะมันจะเป็นยอดคนเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเนาะแต่ว่าตามที่บ้านน่ะ มันจะมีเยอะกว่านั้นอีกเนาะ พี่แม่มาอ่านต่อนะ กระโดกกระเดกเนาะ ขาตั้งพิการกระโดกกระเดก บังสวัสดีค่ะสุชาดาสวัสดีพี่ขแมเนาะ พี่ตุ้ยนุ้ยรอพาเก็บผลไม้ป่าอีกผลไม้ป่า มีแต่เห็ดป่าเองพี่นุ้ยพี่ตุ้ยนุ้ยแล้วก็ เห็ดอย่างอื่นดูไม่เป็น <laughs> ดูไม่เป็นแล้วก็มันไม่ใช่ป่าทึบป่าสนอะไรงี้ด้วยมันก็เลยมีแต่เห็ดอะไรนะ เห็ดหูหนูดำเนาะแล้วก็มีกระเทียมป่าแค่นั้นเองแถวบ้านทำไมมันไม่ใช่แบบ ป่าทึบป่าอะไรเงี้ยมันก็เลยมีแค่นั้น ต้นข้าวสวัสดีค่ะ แคตตี้สวัสดีค่ะชอบไปดูเก็บผลไม้ขอบคุณมากค่ะ พี่ตุ้ยนุ้ยมันไม่ถึงกับน่าสงสารเพราะว่าขแมร์อะโชคดีมากๆที่ได้ย้ายมาอยู่บ้านนอกเนาะ มันก็เลยได้เดินไปนู่นไปนี่แต่ถ้าขแมร์ยังอยู่ที่แฟลตในเมืองเนาะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาขแมร์ย้ายจากแฟลตในเมืองเพิ่งย้ายมาประมาณปลายปีที่แล้วเนาะ ถ้าคนอยู่ในเมืองอันนั้นอ่ะเขาจะน่าสงสารมากเขาจะออกไปไหนไม่ได้เนาะ อันเนี้ยยังได้มีที่ทางเดิน อันเนี้ยโชคดีขแมร์ที่แบบย้ายมาอยู่บ้านนอกก่อนเนาะ ต้นข้าวไปเก็บตระกูลเบอร์รี่อีกยังคะอ๋ออันเนี้ยพอได้อยู่เนาะมันแบล็คเบอร์รี่อ่ะมันจะยังไม่มาเนาะดอกยังไม่มาเลยค่ะเนาะแต่ว่าแบล็คเบอร์รี่ที่ขแมร์อะซื้อออนไลน์มา ลูกสุกแล้วนะ <laughs> ลูกสุกแล้วนะ พันธุ์ที่แม่ซื้อมามันจะเป็นแบล็คเบอรี่พันธุ์ใหญ่แล้วก็ติดลูกปีละ2 ครั้งเนาะพี่นกคะอุ้ยพี่นกมาทันเนาะพี่นกนี่ แม่ดอกไม้ข้างหลัง อุ้ยสวยเนาะสวยเนาะแล้วก็กลิ่นเขาหอมหอมอ่ะของข้างบ้านค่ะแล้วก็แม่อะไปนั่งใกล้ๆกลิ่นมันโชยมาเฮ้ยหอมอ่ะ เอาตามไปดูที่เพจเนาะแม่อะเหลือติดค้างยังไม่อัพแบบรูปดอกไม้สวยๆขึ้นให้เนาะ ไม่เห็นแจ้งเลย <laughs> อ๋ออันนี้ไลฟ์สดไลฟ์สดไม่แจ้งเหรอพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะพี่ต้นข้าวเนาะ วันนี้แม่เอา ให้หายคิดถึงกันเนาะทุกคนเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่จะไปลงกรีนเฮาส์ดูผักแล้วก็ คงได้ตัดผักแพรวทิ้ง หลังจากปีที่ผ่านมาได้แจกจ่ายผักแพรวได้แจกจ่ายแตงกวาให้กับเพื่อนๆเนาะปีนี้ออกไม่ได้เนาะเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันทักทายกัน <laughs> แล้วก็สำหรับทุกๆกำลังใจที่มาเม้นให้ขแม่มาดูคลิปของขแม่เนาะพี่แสงอัมพรสวัสดีค่ะไว้เจอกันกับขแม่ในคลิปหน้าเนาะเพื่อนๆสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่นกขา ได้เลยจ้าเอานะแวะยังอยู่ <laughs> รอดูรูปสวยๆที่เพจนะทุกคน